ใดสนใจเรียน sketchup สาม ดี เอส Max ฟรีทุกต้นเดือนวันอาทิตย์ต้นเดือนของทุกๆเดือนนะครับ สามารถสแกนบาร์โค้ดนะครับเข้าไปลงชื่อได้ที่หน้าเว็บ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่เตรียมโน้ตบุ๊ก ซึ่งมีแบตเตอรี่เต็มสามารถใช้ได้นาน สอง ชั่วโมงตามระยะเวลาการเรียน ใน หนึ่ง คอร์สเรียนจะเป็น หก ครั้ง นะครับ ปูตั้งแต่พื้นฐาน sketchup จัดขึ้นฟรีทุกเดือนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สแกนบาร์โค้ดเพื่อเข้าร่วมได้ครับ ขอบคุณมากครับ บางท่านอาจมีปัญหาเรื่องการดูไฟล์ สาม ดี เอส ไฟล์ สาม ดี เอส คือไฟล์ที่เป็นไฟล์กลาง ซึ่งสามารถ import export ไฟล์โมเดล สาม มิติ เพื่อนำไปใช้กับโปรแกรม Photoshop อย่างเช่น สาม ดี เอส Max SketchUp AutoCAD หรือโปรแกรมอื่นๆ ที่เป็นโปรแกรมออกแบบ สาม มิติ แต่ปัญหาที่เราเจอก็คือเราไม่สามารถ view ใน Windows ได้ เปิดไฟล์ Windows ขึ้นมาเราจะไม่เห็นว่าไฟล์นั้นเป็นไฟล์ ของอะไร แต่ Photoshop เวอร์ชัน ใหม่ๆ สามารถ view ได้แล้ว ของผมใช้ Photoshop ซี ซี สองพันสิบเก้า ซึ่งสามารถ view ไฟล์ สาม ดี เอส เปิดขึ้นมาดูได้ เปิด Photoshop ขึ้นมาครับ แล้วก็แล้วเราก็ลากไฟล์ที่ต้องการเปิดเข้าไปในไว้ในนี้เลย แล้วกดโอเค เราก็สามารถ view ดูไฟล์ที่อยู่ในนี้ได้แล้ว นะครับ ก็ใช้เครื่องมือซูมเข้าซูมออกเหมือนปกติ และ ยังสามารถเซฟเป็นไฟล์สกุลรูปภาพอย่างเช่น TIFF หรือ JPEG อันนี้ผมเซฟเป็น JPEG และเราก็เลยแล้วเราก็จะสามารถ view ไฟล์ใน Windows Explorer หรือ iOS ก็ตามในรูปของ เจ พี จี ได้ นะครับ เพราะนั้นไฟล์ จุด สาม ดี เอส ที่เรามี ก็สามารถ view ได้และ Import Export ได้อย่างสะดวกมากขึ้น ลองดูอีกไฟล์นะครับ แล้วเราก็ Save As เป็นจุด JPEG ก็จะได้ ช่วยเราทำงานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ไวขึ้น ขอบคุณที่ติดตามกัน